จบเกมไปที่เรียบร้อย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้คาบ้านไป สาม ประตูต่อศูนย์ ซึ่งเป็นสกอร์เดียวกับเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่ปอนมัดมาเอาชนะแมนยูคาบ้าน สามศูนย์ เช่นเดียวกัน ต้องบอกเลยว่าการจัด สิบเอ็ด ตัวจริงของรูเบน อโมริมเนี่ย ผมพยายามที่จะเข้าใจ แต่ก็ อาจจะเป็นเพราะ เรื่องการซ้อมหรือตัวนักเตะอะไรบาดเจ็บอันนี้เราก็ไม่รู้ถึงส่งมาราเซียมาเล่นวิงแบ็กซ้ายแล้วให้ดาโลไปเล่นวิงแบ็กขวา ซึ่งปกติถ้าดาโลเล่นวิงแบ็กซ้ายเนี่ย มันก็จะหนักแค่วิงแบ็กซ้ายไง แต่นี่มีมาลาเซียด้วยมันเลยหนักทั้งสองข้างเลยทั้งซ้ายทั้งขวาเลย ก็เป็นการจัด สิบเอ็ด ตัวจริงที่ยังคง งงๆอยู่แล้วก็โจชัวเซิร์กซีเนี่ย ไม่มีบทบาทอะไรกับเขาเลย ถึงแม้ว่าจะยิงในนัดที่ผ่านมาเริ่มเกมมาถึงแม้ว่าจะมีจังหวะทักทายก่อนจากอามัดเดียโร่เนี่ย แต่ในช่วงครึ่งแรก ในเรื่องการครองบอล เราเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ครองบอลสูงกว่าเขาประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ในเรื่องการจบสกอร์เนี่ยต้องบอกเลยว่าปอนมัดเนี่ยมีโอกาสเยอะกว่าเราจนมาในนาทีที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยเราก็มาโดนยิงขึ้นนำ จากลูกกลางอากาศอย่าว่าแต่นักบอลเลย เราแฟนบอลก็หลอนแล้วอะไม่ว่าจะเจอลูกเตะมุมลูกฟรีคิกใกล้ปากประตูหรืออะไรต่างๆนานา ซึ่งเราเสียลูกกลางอากาศอะ ในฤดูกาลเนี่ย เป็นทีมอันดับหนึ่งเลยนะ โอ้โหหนักมากๆลูกกลางอากาศ และ โอนาน่าขอร้องเถอะ ถ้ามึงเซฟไม่ได้เนี่ย มึงช่วย take action ให้หน่อยได้ไหมอะ โอเคนักเตะมันประกบตัวมันก็แย่อยู่แล้วอะแต่ด่านสุดท้ายคือมันคืออังเดโอนาน่า แล้วจังหวะกระชั้นชิดแบบเนี้ย จะเห็นตลอดเลยว่าอังเดโอนาน่าเนี่ยใช้สายตาเซฟตลอดเลยอะ พุ่งให้หน่อย พุ่งให้เราอะแฟนแมนยูอะชื่นใจหน่อยว่าเฮ้ยกูพุ่งแล้วนะไม่ใช่มึงแบบ แล้วก็มาเฮ้มาบ่นเพื่อนอะ เนี่ย จังหวะอย่างเงี้ยเวลาเราโดนลูกกลางอากาศอะ เราจะเห็นอังเดรโอนาน่าเนี่ย action ของเขาเนี่ยจะประมาณนี้ยืนแล้วก็มอง ประมาณนี้เลยและในช่วงท้ายครึ่งแรก เราก็มีจังหวะ สามลูกติดๆของบรูโน่ เฟร์นันเดส ที่ยิงไม่เข้ายิงออกสุดท้ายก็จบครึ่งแรกไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ หลังจากเริ่มครึ่งหลังมาเนี่ยรูเบน อโมริมก็มีการแก้เกมเร็วนะ เริ่มครึ่งหลังมาก็เปลี่ยนโยโร่ลงและเล่นไปอีกสักประมาณหกนาทีก็เปลี่ยนกานาโชฮอยลุนอะไรลงมา แล้วที่ผมคิดว่าการเปลี่ยนตัวของรูเบน อโมริมที่ทำให้ผมรู้สึกแบบงงเหมือนกันก็ ทำไมถึงเอาอูกาเต้ออก ทั้งที่ไมนูวันนี้ก็เล่นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ และหลังจากนั้น สิบ นาทีเราก็มาโดนจุดโทษ มัสลาอุยไปสไลด์ ก็โดนยิงขึ้นนำเป็น สอง ประตูต่อศูนย์ หลังจากนั้นอีก ห้า นาทีหลุมนรก เวลาโดนยิงเร็วจะมาโดนซ้ำต่อ ในนาทีที่ หกสิบสาม ก็มาโดนยิงตีห่างไป สาม ประตูต่อศูนย์ และหลังจากโดนยิงขึ้นนำ สามศูนย์ นะเราก็พยายามที่จะเอาคืน เร่งเกมมากเกินไป แล้วมันกลับกลายกับที่ว่าเราเร่งมากเกินไปอ่ะ มันทำให้เราทำกันผิดพลาดบ่อย ซึ่งต้องชมนักเตะบอร์นมัธเลยนะว่าในช่วง ก่อนที่เขาจะยิงได้ สามศูนย์ นะ เขาบีบเพสใส่เราได้แบบ เป็นจังหวะบีบบ้าง ลงมารับต่ำบ้าง บีบบ้าง อะไรประมาณนี้สลับกันไป ซึ่งนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะหลายๆจังหวะที่เวลาโดนบีบ press อะเวลาจะแก้ press อะ ก็มักจะจ่ายบอลกันช้า มันเลยจนตัวฉุกละหุก เวลาเขาเข้ามาถึงเราแล้ว หรือเก็บบอลไว้กับตัวนาน อะไรประมาณนี้เลย แต่พอเราโดนยิงขึ้นนำ สามศูนย์ เนี่ย เราพยายามที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ยกระดับเกมขึ้น แต่ก็ทำอะไรกันไม่ค่อยได้ เวลาทำบุกขึ้นไปอะสังเกตนะ เวลาแมนยูบุกกับบอร์นมัธบุกอะ แมนยูจะใช้เวลาเยอะกว่า แต่กับบอร์นมัธเขาชิ่ง หนึ่งสอง เขามาถึงหน้ากรอบเขตโทษเราแล้วอะ แต่เรากลับเคาะซ้ายเคาะขวา แล้วก็จะมีนักเตะคนนึงไออย่างคอบบี้ไมนูเนี่ย ก็จะเลี้ยงขึ้นไปหน่อย พอจนตัวก็มาจ่ายยัดเพื่อน อะไรประมาณนี้เลยแมนยูวันเนี้ย ซึ่งนักเตะวิ่งกันมั่วมาก และอีกอีกเรื่องก็คือการจัด สิบเอ็ด ตัวจริงของอาโมริม แล้วก็การเปลี่ยนตัวของอาโมริมอะที่เอาอูกาเต้ออก แต่ใจแข็งไม่ยอมส่งคาเซมิโร่ลงมา แต่ส่งแนวรุกลงมาเพื่อที่จะเอาประตูคืนอันนี้ผมผมเข้าใจ เพราะนักเตะของเรามันก็จำกัดจำเขียดนะ หวังว่าในเดือนมกราเนี่ยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง เยอะเลยอะนักเตะแมนยูชุดเนี้ย ต้องมีขายออกกันเกือบครึ่งทีมอะ ก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับแมตช์นี้ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย